รายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 24 มิถุนายน 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ จะได้ อ่าน จากหนังสือเสียงหนังสือนิพพานฉับพลัน รวบรวมเรียบเรียงโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์นะครับต่อจากเมื่อวานนี้เป็น ตอนที่ชื่อว่าปริศนาธรรม เพื่อนิพพานฉับพลันนะครับ หรือใช้สั้นๆว่าปริศนาธรรม วันนี้ก็เป็นตอนที่3นะครับ ได้อ่านไปแล้ว2ตอนนะครับ ตอนที่3ก็เริ่มต้นหัวข้อแรกชื่อว่า สรรพสิ่งเป็นเช่นนั้นเอง ที่เรียกว่าตถตานะครับสรรพสิ่งเป็นเช่นนั้นเอง เนื้อหาเป็นดังนี้นะครับ เมื่อเรามองสรรพสิ่งว่าเป็นสิ่งเดียวกัน ความเป็นของคู่ก็มลายหายไปจากจิต จิตนี่คือความคิดนะครับ เช่นเดียวกับความเป็นหนึ่งเดียว ก็จะหายไปจากจิตด้วย นั่นก็คือ เมื่อความเป็นของคู่ดำรงอยู่ความเป็นหนึ่งเดียวก็ดำรงอยู่ เช่นเมื่อเราบอกว่าไม้ ท่อนนี้ยาว ความเป็นไม้ท่อนสั้นก็อุบัติขึ้นอย่างฉับพลัน เมื่อพูดว่าเราเป็นคนดีความเลวของเราก็ปรากฏขึ้นโดยพลัน จากนี้จึงอาจจะกล่าวได้ว่าของคู่เกิดจาก สิ่งหนึ่งเดียว คุณลักษณะสรรพสิ่งเป็นเช่นไรล้วนเกิดจากความคิดที่เปรียบเทียบ ถ้าไม่มีความคิดเปรียบเทียบสรรพสิ่งก็ว่าง และสรรพสิ่งเป็นอย่างที่เป็นหรือเป็นเช่นนั้นเองที่เรียกว่าตถตา นี่คือหัวข้อ ปริศนาธรรมที่ชื่อว่าสรรพสิ่งเป็นเช่นนั้นเองนะครับ ต่อไปข้อที่2ชื่อหัวข้อว่าเพียงเป็นอุบายปลุกธาตุรู้ เพียงเป็นอุบายปลุกธาตุรู้นะครับ การปฏิบัติธรรมไม่ว่าการปฏิบัติสมาธิไม่ว่าการปฏิบัติสมถะหรือการบำเพ็ญเพียรภาวนาและไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างไรแบบใด เป็น เพียงอุบายวิธีในการกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกใหม่ ความรู้สึกใหม่ที่ว่านี้คือการตื่นรู้ เมื่อใดตื่นรู้หรือธาตุรู้ตื่นด้วยโลกุตระปัญญา ความหลงคิดไปในทาง คิดนึกปรุงแต่งก็ยุติลง ปริศนาธรรมก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการปลุกธาตุรู้ เพื่อให้จิตตื่นขึ้นสู่โลกุตระปัญญา ดังที่พระพุทธองค์ให้ผ้าขาวแก่จุลบันทกไว้ลูบคลำ เพื่อเป็นปริศนาธรรมหรืออุบายวิธีในการกระตุ้นจิต เพื่อให้เห็นความเป็นจริงของสรรพสิ่งว่าไร้สภาวะใดๆ คือไร้สีสันไร้บริสุทธิ์ไร้มลทินไร้รูปนามและไร้ทุกสิ่ง สรรพสิ่งในจักรวาลล้วนจริงและเป็นล้วนไม่จริงและเป็นมายา นะครับ สรุปว่าการปฏิบัติธรรมไม่ว่าปฏิบัติแบบใดนะครับ แบบเถรวาทหรือแบบไหนก็ตามทีเป็นเพียงอุบายปลุกธาตุรู้ให้ตื่นเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปข้อที่3ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งสมมุติ ชื่อเรื่องว่าไม่ต้องพึ่งพาสิ่งสมมุตินะครับ เป้าหมายสูงสุดของนิกายเซนนั้น มุ่งให้เข้าถึงหรือประจักษ์แจ้งความว่างด้วยตนเอง การเข้าถึงหรือประจักษ์แจ้งโดยไม่ต้องอาศัยตำรา ไม่พึ่งพาตัวหนังสือเป็นสื่อในการรู้แจ้ง อีกทั้งไม่จำเป็นต้องพึ่งพาถ้อยคำหรือคัมภีร์ใดๆ เมื่อใดที่จิตตื่นรู้และพ้นไปจากความมืดบอด ก็เสมือนบังเกิดชีวิตใหม่และเกิดความรู้สึกนึกคิดใหม่ คือมองเห็นชีวิตที่เรียกว่าชีวทัศน์ว่าไร้ชีวิตและไร้รูปไร้นาม ขณะเดียวกันก็เกิดความคิดใหม่ คือความคิดที่ประกอบด้วยโลกุตระปัญญา คือปัญญาที่เห็นแจ้งว่าทั้งร่างกายและจิตใจมีสภาวะแห่งความว่างและความไร้ตัวตน นี่คือหัวข้อที่บอกที่ชื่อว่าไม่ต้องพึ่งพาสิ่งสมมุตินะครับ ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งสมมุติ นะครับ ต่อไป ข้อที่4ตื่นรู้อย่างพุทธะ ชื่อหัวข้อว่าตื่นรู้อย่างพุทธะ การเห็นแจ้งในธรรมชาติที่แท้คือการเห็นแจ้งต่อความเป็นพุทธะภายในตัวตน เป็นประสบการณ์ของการตื่นรู้อย่างพุทธะ เหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นการได้อะไรมาใหม่ หรือเป็นการสูญเสียอะไรไป เป็นแต่เพียงการรู้แจ้งต่อพุทธะ เป็นแต่เพียงสภาวะของการตื่นรู้อย่างพุทธะ การตื่นรู้และการรู้แจ้งส่งผลให้ความคิดปรุงแต่งและความมืดบอดของจิต ที่เรียกว่าอวิชชาถูกขจัดออกไปพร้อมกัน จากนั้นก็ดำรงชีวิตหรือ กระทำสิ่งต่างๆตามปกติวิสัย เป็นการกระทำโดยไม่มีผู้กระทำ เช่นหิวก็กินง่วงก็นอนร้อนก็อาบน้ำ ปวดท้องถ่ายหนักถ่ายเบาก็เข้าห้องส้วม แต่ถ้าว่าการกระทำทั้งหลายทั้งปวงปราศจากเป้าหมายหรือปราศจากความมุ่งหวังใดๆต่อสิ่งที่กระทำ นั่นก็คือการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปบนเส้นทางแห่งการตื่นรู้อย่างพุทธะนะครับ ตื่นรู้อย่างพุทธะนะครับ ย้ำว่าการตื่นรู้อย่างพุทธะได้แก่การเห็นแจ้งในธรรมชาติที่แท้คือธรรมชาติที่ปราศจากธรรมชาตินะครับ เป็นการเห็นแจ้งต่อความเป็นพุทธะภายในตัวตน เป็นประสบการณ์ของการตื่นรู้อย่างพุทธะ ไม่ได้หมายความได้อะไรมาใหม่หรือสูญเสียอะไรไปนะครับเป็นแต่เพียงรู้แจ้งต่อพุทธะ เท่านั้นนะครับ หรือเป็นแต่เพียงสภาวะของการตื่นรู้อย่างพุทธะ นะครับ คือรู้แจ้งส่งผลให้ความคิดปรุงแต่งความมืดบอดของจิตถูกขจัดออกไป เอาละครับ นี่คือข้อที่4ข้อที่5ชื่อว่าเพียงเห็นสภาวะจิตเดิม เพียงแต่ตื่นและเห็นสภาวะของจิตเดิมแท้ว่าเป็นภาวะที่ไร้ภาวะใดๆทั้งสิ้น อีกทั้งปราศจากความประภัสสร หรือปราศจากความไร้มลทินหรือปราศจากความ ไร้มลทิน หรือปราศจากความไม่ขุ่นมัว ไม่เศร้าหมองใดๆซึ่งเป็นธรรมชาติที่แท้ของจิต เห็นนิพพานหรือความว่างเมื่ออยู่ตลอด การตลอดเวลาที่มีอยู่ตลอดกาลตลอดเวลาจึงไม่ต้องแสวงหานิพพานอีก ทุกคนสามารถประจักษ์แจ้งความจริงแท้นี้เท่ากัน ประจักษ์แจ้งในปัจจุบันขณะแห่งการตื่นรู้อย่างพุทธะ สำหรับสาวกนิกายเซนย่อมตระหนักอย่างแจ้งชัดแจ้ง ว่าไม่มีการปฏิบัติธรรมใดที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่า การเห็นสภาวะธรรมหรือธรรมชาติของกายและจิต ว่าไม่มีตัว ตนเราเขาไม่มีผู้ใดอยู่ในธรรมชาตินี้นะครับ นี่คือหัวข้อที่ชื่อว่าเพียงเห็นภาวะจิตเดิม นะครับ หมายถึงการเห็นว่า ไร้ภาวะ ไร้ลักษณะใดๆเท่านั้นเองนะครับ จบแค่นั้น ต่อไปข้อที่6เหนือรูปลักษณ์ใดๆเราสามารถเห็นแจ้งโดยสมบูรณ์ ในความหมายอันแท้จริงแห่งตถาตาความเป็นเช่นนั้นมันเป็นสิ่งที่มีอยู่ก่อนสิ่งทั้งปวงไม่มีแม้แต่ชื่อหรือสัญลักษณ์ใดๆไม่อาจรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้งหก การที่เราเรียกมันว่าจิตเดิมแท้หรือจิตพุทธะจิตประภัสสรหรือจิตหนึ่งหรือจะเรียกว่าอะไรก็ตามล้วนเป็นการทำลายธรรมชาติที่แท้ของมันไป เพราะสิ่งทั้งหลายไม่มีชื่อเรียกอีกทั้งไม่มีไม่เป็นไม่ใช่อะไรทั้งนั้น มันว่างเปล่าไร้ตัวตนปราศจากบุคคลและปราศจากสรรพสัตว์ อีกทั้งยังปราศจากเสียงใดๆ คือเป็นเพียงเสียงที่เงียบสงัด มิเพียงสว่างไสวในวิถีทางอันเร้นลับของมัน หากแต่จะ เปิดเผยตัวเองต่อ ผู้มีจักขุธรรมหรือกลายเป็นผู้ตรัสรู้เท่านั้น นี่คือสัจธรรมที่อยู่เหนือคำพูดและเหนือรูปลักษณ์ ใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่คือข้อที่6ต่อไปข้อที่7ข้อที่7ชื่อว่าการปฏิบัติธรรมแบบเซน การปฏิบัติธรรมแบบเซน จิตแบบเซนคือจิตที่ไร้จิตและจิตที่ไร้ตัวตน คือไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนไม่มีอะไรดำรงอยู่ในจิตหรือในความคิด ดังนั้นจิตแบบเซนจึงสงบจึงว่างตามสภาวะของมัน เป็นความว่างและความสงบตามภาวะของจิตเดิมแท้ แต่เมื่อใดเข้าใจหรือคิดนึกว่าจิตหรือความคิดเป็นของเรา หรือเราเป็นผู้คิด ผู้นึกก็จะก่อเรื่องก่อราวจนเกิดทุกข์ใจทันที ว่าไปแล้วการเพ่งแบบเซนนั้น ก็ไม่ได้เพ่งหรือไม่ได้ไม่เพ่งอะไรเป็นแต่เพียงสื่อความหมายให้รู้กันเท่านั้น และการปฏิบัติแบบเซนนั้นก็เพียงแต่ให้เกิดความคิดใหม่ ว่าในธรรมชาติหมายถึงในกายและจิตนี่มิใช่เราหรือมิใช่ผู้อื่น แต่เป็นธรรมชาติล้วนๆ ที่มิอาจกล่าวได้ว่าเป็นอะไรคืออะไร เพียงสมมุติให้เป็นจิตหนึ่งหรือเป็นสภาวธรรมหนึ่งเท่านั้นนะครับ นี่คือข้อที่ชื่อว่าการปฏิบัติธรรมแบบเซนนะครับ ต่อไปข้อที่8รู้ ผู้รู้แจ้งอย่างเซน ธรรมชาติของจิตเดิมแท้หรือความว่างนั้นมิอาจจะลงความเห็นว่ามีสภาวะเช่นไรหรือมีลักษณะใด ความว่างไม่ได้ขึ้นต่อบุคคลสถานที่ และกาลเวลาใดๆด้วยเหตุนี้ผู้รู้แจ้งอย่างเซน ว่าประสบ กับสภาวะเช่นไร ก็ไม่รู้สึกในทางดีหรือเลว ผู้รู้แจ้งอย่างเซนเข้าใจอย่างซึมซับประการเดียว ว่าสรรพสิ่งบนโลกไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรไม่เป็นของเราหรือเป็นของใครๆนอกจากความว่างเพียงสิ่งเดียวที่ปรากฏอยู่อย่างอนันตกาล น่าสังเกตว่าอาจารย์เซนทั้งหลายมักจะใช้วิธีหุบปากเงียบ ในการบรรยายเกี่ยวกับความว่างหรือสุญญตา เพราะท่านเห็นว่าธรรมะที่ว่าด้วยสุญญตาหรือความว่าง ไม่อาจจะอธิบายได้ด้วยคำพูดหรือด้วยตัวอักษรใดๆนะครับ นี่คือ หัวข้อที่ชื่อว่าผู้รู้แจ้งอย่างเซนนะครับ ผู้รู้แจ้งอย่างเซนนะครับต่อไปข้อที่9ธรรมะที่แท้อธิบายด้วยคำพูดไม่ได้ ธรรมะที่แท้อธิบายด้วยคำพูดไม่ได้มีเนื้อหาสาระดังนี้นะครับ เซนที่แท้มิอาจสอนให้คนพ้นทุกข์ด้วยคำพูด อีกทั้งไม่สามารถใช้ตัวอักษรและ สอนธรรมให้พ้นทุกข์ได้ เซนจึงไม่มีการติดตำราหรือคัมภีร์หรือพระสูตรใดๆมีแต่ต้องฉีกตำราเผาคัมภีร์และไม่สนใจอ่านพระสูตร เพราะตำราและคัมภีร์รวมทั้งพระสูตรเป็นม่านอวิชชาบังตาผู้คน ไม่ให้เห็นความว่าง ตำราและคัมภีร์เป็นเพียงรอยบันทึกความคิดและคำพูด ส่วนธรรมที่แท้จริงนั้นอธิบายให้เข้าใจไม่ได้ด้วยคำพูด เข้าใจไม่ได้ด้วยการท่องพระสูตรหรืออ่านคัมภีร์ แต่เข้าถึงได้ด้วยการเห็นแจ้งต่อธรรมชาติของกายและจิต จนกระทั่งจิตบังเกิดโลกุตตรปัญญาขึ้นเอง นี่คือหัวข้อที่ชื่อว่าธรรมที่แท้ อธิบายด้วยคำพูดไม่ได้ครับ ธรรมที่แท้อธิบายด้วยคำพูดไม่ได้ นะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้คือข้อที่10นะครับ ชื่อว่าพุทธภาวะมีอยู่กับทุกๆคน หัวข้อชื่อว่า พุทธภาวะมีอยู่กับทุกๆคน กายและจิตของมนุษย์และสรรพสัตว์ล้วนมีภาวะเช่นเดียวกัน นั่นก็คือมีความไม่มีไม่เป็นอะไรเลยแต่ในความไม่มีไม่เป็นอะไรนี่ ที่กายเซนสมมุติเรียกว่าจิตหนึ่งหรือจิตพุทธะหรือจิตเดิมแท้ แต่จิตของมนุษย์ถูกความคิดปรุงแต่งบดบังไว้ ทำให้จิตเดิมแท้หรือจิตหนึ่งหรือจิตพุทธะจึงไม่ปรากฏให้เห็น และจิตเดิมแท้จิตพุทธะหรือจิตหนึ่งที่ว่านี้ล้วนเป็นสิ่งเดียวกับสิ่งที่เรียกว่าความว่างหรือสุญญตา มนุษย์ทั้งปวงมีพุทธภาวะหรือความว่างอยู่แล้ว จึงไม่จำเป็นที่ต้องปฏิบัติ จึงไม่จำเป็นที่ ปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติหรือแสวงหาอะไรอีกนะครับ เอาละครับ เป็นอันว่าจบ ครบ10ข้อนะครับ พรุ่งนี้เราก็จะมาต่อ นะครับ อีก10ข้อ ก็เป็นอันว่าหมดเล่ม จากการอ่านหนังสือนิพพานฉับพลันนะครับ รวบรวมเรียบเรียงโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์นะครับเอาละครับวันนี้ก็ เช่นเดิมนะครับ เมื่อท่านฟังที่ผมอ่านแล้วเกิดข้อสงสัยก็ดีหรืออยากจะนำมาสนทนาแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับพุทธศาสนานิกายเซนไม่ว่าเรื่องหนึ่งเรื่องใดนะครับ ติดต่อสนทนาหรือพูดคุยกับผมได้ที่หมายเลข 0891260689 นะครับและ 025133279 และ 029397466 นะครับเอาละครับวันนี้ผมก็ขอยุติเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ